ดาวใครหายบ้างคะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าดาวมันหายไปไหน ได้มาตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเหลือนิดเดียว เดี๋ยวเราไปตามหาดาวหลังบ้านกันดีกว่าค่ะ เข้ามาที่หน้า Facebook ของตัวเองแล้วกดดูแดชบอร์ดเลยค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วกดที่การสร้างรายได้ กดที่ดาวเลยจ้า จำนวนดาวตรงนี้เป็นเพียงสถิติ 28 วันเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆก็เลยเห็นว่ามันหายหายไป แต่ที่จริงมันไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันอยู่ตรงนี้จ้า เพื่อนๆเห็นสิทธิประโยชน์สำหรับครีเอเตอร์ไหมคะ กดดูทั้งหมดเลยค่ะ เข้ามาแล้วกดไปที่ของขวัญที่รวบรวมค่ะ จากนั้นกดที่ดูทั้งหมดค่ะ นี่ไงคะดาวทั้งหมดที่เพื่อนๆได้มา มันจะมารวบรวมอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่เราต้องสะสมให้ครบ 100 เหรียญก่อนนะคะ เขาถึงจะโอนให้ รวมๆแล้วก็ประมาณ10,000ดวงอะค่ะ สะสมกันบ้าเลือดเลยทีเดียว สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้จ้า